สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะเอาน้องบิเดียสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อานนท์ยิ้มหวานใส่กล้องหน่อยค่ะ
ชี
<laughs> สวัสดีครับ
วันนี้กิฟไอ้นี่ค่ะทำขนมจีนค่ะน้ำยารวมมิตรเลยค่ะ ทั้งไอ้ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งค่ะ เอาลืมเอาช้อนมาค่ะ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งปูอัดค่ะนี่ โรเบิร์ตก็เลิกงานช้าค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทำหรอกค่ะ เตรียมของค่ะ แล้วก็ไก่นี่ค่ะ ไก่นึ่งสมุนไพรค่ะ
มาม่าขอเอานี้
เอาโอ้เอาขนมจีน
ขนมจีน
Lekker.
ไก่นึ่งขนม <laughs> ไก่นึ่งขนมจีน
ใส่น้ำเพราะใส่น้ำไปแล้ว
น้ำปลาหนูจะเอาอะไรบ้างนี่ลูกเอาอันนี้ดีกว่าเอา ไก่นึ่งสมุนไพรให้เด็กหญิงบิเดียด้วยค่ะ แล้วขยับไปอีกได้ไหมลูกเออ อันนี้ เป็นไอ้กุ้งผัดผงกะหรี่ค่ะ ให้โรเบิร์ตค่ะใส่น้ำเยอะไปค่ะ ไข่เหลือฟองเดียวก็เลยไม่ไอ้นี่ค่ะ ไอ้ใส่นมค่ะ นม
Oh, ik heb een <laughs> vorkje van jou.
อืม มา ใส่นมเยอะไปก็เลยน้ำเยอะไปหน่อยค่ะ เอาบิเดียไม่มีน้ำปลาเหรอ เวีย fish sauce เอาน้ำปลาให้น้องบิเดียก่อนค่ะอู้ มาก็ลืมช้อนอีก
Gestoomd met gember. De kip. Hm?
What เอ่อกราวเดินย่าใส่ทั้งไอ ใบมะกรูดค่ะขิงแล้วก็ขมิ้นก็ใส่ค่ะกระเทียมค่ะ แล้วก็ไอปรุงรสก็ตามซอสที่เราชอบค่ะเนาะซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงไก่นิดนึง ค่ะแล้วก็อะไรอีก
หืมน้ำพยาง
พริกไทยค่ะพริกไทย <laughs> โอ้ยมือก็นี่ค่ะ ไปทำงานมาค่ะ ทำงานวันพุธที่แล้วเนี่ยค่ะ มีดค่ะตัดแรปค่ะเนาะเอ่อเอ่อกิฟไอทำงานที่โรงงานเบเกอรี่ค่ะเนาะ ก็มีดตัดเล็บค่ะตัดมือตัวเองค่ะ เล็บหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยค่ะเนี่ย <laughs> เจ็บมาก
Hm.
เอ่อ ทำไปงานทำงานไปสองชั่วโมงได้กลับบ้านเลยค่ะ เลือดไหลไม่หยุดต้องกลับไปไปหาหมอค่ะ หมอก็ทำแผลให้ค่ะ วันนี้ก็ไปทำกับเอไปกับบิเดียค่ะ ไปเปลี่ยนผ้าพันแผลค่ะ แผลยังไม่ดีเลยค่ะว่าก็อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ทำงานเลยค่ะ เออเดี๋ยวว่าวันพุธนี้เดี๋ยวจะไปทำอีกค่ะ
มาม่า
เริ่มไป แต่ว่าทำอะไรไม่ตัดแล้วค่ะ <laughs> ดีที่นิ้วไม่ขาดออกค่ะ
มาม่า มาม่าเห็นของดอกไม้มาม่าไอสีเหลืองเหลืองไหม
อืมป๊าป๊าซื้อมาให้หนูต้นน่ะลูก ทำตัดเร็วเกินไปค่ะ ก็เลยไอ้นี่ตัดมือตัวเอง ต้องมีสติค่ะ เวลาตัดแรปตัดอะไรตัดเป็นมีดตัดขนมปังค่ะ ที่มันเป็นหยักๆนะคะ ตัด เลย
Maar hij zit er, hij zit er nog aan, hè?
<sighs> โรเบิร์ตว่าดีนิ้วยัง
Gelukkig.
ต้นไม้นี้
นิ้วยังอยู่มืออยู่ เจ็บมือด้วยเลยค่ะทำอะไรก็ไม่ถนัดเลยค่ะ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปทำงานค่ะกิ๊บก็ทำงานวันพุธกับวันอาทิตย์ค่ะสองวันเนาะ
Even één proberen hoor.
ทำงานที่โรงงานเบเกอรี่ ทำพวกขนมปังพวก wrap แซนด์วิชค่ะทำหลายอย่างขนมปังเยอะแยะค่ะในซูเปอร์มาร์เก็ต ทำส่งซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ สถานีรถไฟ เนี้ยค่ะปั๊มน้ำมันค่ะ เอ้ยมือเจ็บมากเลยค่ะเนี่ย เลือดไหลไม่หยุดเลย แต่ว่าดีขึ้นแล้วล่ะค่ะดีขึ้นแล้วตอนนี้ดีขึ้น
Mm.
บิ เดียเห็นแม่กลับมาร้องไห้เลยค่ะหมอมารีบไปให้หมอฉีดยาเลยบอกจะหายหรือเปล่าเอ้ยเป็นห่วงแม่ก็เป็นกัน
Lekker beetje.
<laughs> เออ หายแล้วแหละวันนี้ก็ไปด้วยกันมาค่ะเนี่ย ทำอะไรมันไม่ค่อยถนัดค่ะทำกับคงกับข้าวก็ช้าค่ะ เดี๋ยววันพุธก็จะไปเริ่มงานใหม่ค่ะ <laughs> พักไปหนึ่งอาทิตย์เลยค่ะเนี่ย ดีเล็บไม่ออกหมดค่ะเนี่ยนิ้วไม่ขาดเนี่ยออกไปครึ่งหนึ่ง <laughs> เฮ้ย ไปกินเอาอีกไหม เล็กก็ โอ้ยไม่ไม่เอาจานมาใส่เลยเหรอป้าป่าอีกเนี่ย
Hm?
เขตไหนบวชฟอร์ดเดบนวะ
มาแบเตอร์เออเนี่ยเขา
Hm. Ik kan wel hier wel liggen.
กินข้าวได้ไหม
กินได้ลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องบิเดียก็เปิดเทอมแล้วค่ะ Morgen บิเดีย weer naar school ฮะ อืม
อืมซี
เดียเปิดเทอมวันที่สามเนี่ยค่ะสาม กันยานี่แหละค่ะ โอ้ยไปโรงเรียนหน่อย <laughs> อืมอยู่บ้านทุกวันก็ไม่ไหวค่ะเหนื่อยเหมือนกันแม่ก็
Vind je het leuk, Lydia?
ไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนไปเล่นกับนาบีที่โรงเรียนเนาะ
De herfst is begonnen, hè? Maar heel warm. Dus niet normaal.
อืม
Hm.
Ik denk eenentwintig eh beginnen. Ja.
Ja, de meteorologische herfst is begonnen.
Ja.
Ja.
เดือนนี้เดี๋ยวก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะแต่อากาศยังดีอยู่ค่ะเนี่ยยังอากาศยังร้อนโอ้ยเดินไปสบายเลยค่ะใส่เสื้อผ้าสบาย อืม อืม
Lekker leuk. Zet.
Lekker hè?
Aroi. Ja, er is heel veel kruiden. De smaak, lekker. Ja.
โรเบิร์ตบอกว่าอร่อยค่ะหอมเนาะหอมสมุนไพรค่ะ
Deze ook.
อืม กว่าจะเลิกงานมาโรเบิร์ตก็หิวข้าวจากกิ๊บก็เลยทำเลยแล้วก็ช้าด้วยค่ะกว่าจะทำอะไรเสร็จเนาะเฮ้ระดับ ฟัวบ่ไรเจ๊ส
Oh.
ทำแล้วก็พักทำก็พักค่ะ มันเจ็บค่ะมัน
En nog naar de dokter.
อืมต้องไปหาหมอด้วย
Ja.
อืม
Mm.
เดี๋ยวหมอนัดไปดูอีกค่ะ ดูแผลก่อน
Yummy.
ไปสามรอบแล้วค่ะ
Mm.
Yummy.
ไม่เคยไม่เคยตัดมือตัวเองเลยค่ะทำงานเจ็ดปีที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะ
มาม่าขอเอาอีก
เอาอีกเลยเหรอลูกป้าด
ตรงนี้ค่ะนี่
อืม
Oh, dit zijn die puntpaprikaatjes, die kleintjes. <laughs>
อย่า Heel klein maar lekker พอแล้วลูกหนูเอาไก่ไหมไม่กินไก่เลย
Ja, lekker.
กับมัน
หนูเอาเต้าหู้ไหม
มาม่า
ยะ
ไก่ให้มาม่าใส่เลย
อันนี้อันนี้ใส่นี่อันกินนี่ลูกกินได้ไก่ก็กินได้ไม่ใช่กิน
มันจะมีพริกไหม
มันมีแต่พริกไทยไม่เผ็ดนะลูกพริกไทยหอมหอม
Wil je proberen, Bidia? Deze?
What is that schat?
Garnaaltje?
กุ้งไม่เอานี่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 
Kom.
It's the smaak niet voor de kinderen เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหกินไปแล้ว
Nee?
<laughs> อืม
Even proberen, Bidia.
อร่อยไหม ดีใจไหมพรุ่งนี้เปิดเทอม
เปิดเทอม
ไปโรงเรียนดีใจไหมคะ ชอบไหม
นาบีไม่ต้องอาหารกันหนึ่งมานาบีไม่หานาบีไม่
อืม ไม่อะไรหรอก ไปเล่นกับนาบี ที่โรงเรียนเด็กๆเยอะมากเลยค่ะ เล่นกับคุณครู เอาต่างหูไปให้คุณครูอิงกฤษดูด้วยเนี่ยสร้อยก็ซื้อเรียบร้อยค่ะเนี่ยสร้อยสองเส้นหนึ่งยูโร <laughs> สี่สิบบาทสองเส้นสวยมากเฮ้ยพี่เดียใส่ไปให้คุณครูดูเลย เห็นเพื่อนใส่ก็อยากใส่ค่ะที่โรงเรียน <laughs> แม่จัดให้หมดเลยทีนี้ Papa is heel blij.
Hm?
School is uh, open. We are open.
Ja, is ook leuk voor haar, hè?
พ่อกับแม่ก็ดีใจค่ะ
มาม่า
พักผ่อน
ของมาม่าดอกไม้เยอะอยู่ไหม
โอ้ป๊าป๊าซื้อมาใหม่สีเหลืองสวยไหม
สวย
สวยใส heel veel bloemen daar. Gele kleur, ja.
Gele bloem. Ja, mooi hè?
สีเหลืองป๊าป๊าซื้อมาให้
Ja, straks even gaan wij water geven, Bidia.
อืมขนมจีนน้ำยาปลากระบูยอค่ะ มีอยู่สองชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่เผ็ดหรอกค่ะกิ๊บไอ้ไม่ไม่ใส่แต่พริกแกงค่ะพริกไม่ได้ใส่ กินเผ็ดกินเผ็ดต่อเนื่องแล้วปวดท้องค่ะ ปวดท้องก็เลยทำแบบไม่เผ็ดค่ะ เป็นยังไงลูก เอาแตงกวาไหม เอาผักหน่อยไหมอืม
Ah,
ไหนชิมของป้าป่าหน่อย เล็กกับบอกป้าป่า
Mhm. Ja.
เมนูนี้โรเบิร์ตแกก็ชอบจ้ะกุ้งผัดผงกะหรี่ อืม
Zo warm buiten.
เออ
Op werk is het een beetje koud. Hè?
ข้างนอกมันร้อนจ้ะวันนี้ร้อนมาก
Ja.
ไม่ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ค่ะ นี่จะเฟลวินนะอะไรไอ้ว่าม
Heel warm.
บนาว ร้อนอบอ้าวค่ะ อือหือ เอาเบียร์อบหมดอีกแล้วบิเดีย ทั้งมือทั้งส้อมเลยลูกโอ้ย
Tweede keer. Ben je ook een beetje rijst? Ben je honger?
เอาอีกไหม เอาอีกไหมหรือกินเอาอีกโอ้โหเมีย
ไออี
เอาจับเอาเอาไหน ป๊าดสาม
Vind je die lekkerder dan rijst?
สามครั้งแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
Ja.
Ja!
เดี๋ยวใส่อะไร
ดำน้ำ
สำปลาถ้าเป็นน้ำขนมจีนไม่ค่อยกินหรอกค่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใส่เลยลูกหนูหิวขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้เดียวพอแล้วแล้วมันจะเป็นโรคไต ใกล้กันผสมผสมก่อน โซ
ผสมภาษาอังกฤษเลย
ผสม mix mix mix
นี่สิเจ้า
โอ้ mix mixing เอากินเลยลูกกินเลยกินเลย
Hoi!
อืม เอาไหมน้ำขนมจีนเอาไหมเอาลูกชิ้นไหมลูกเอาไหม เต้าหู้มันจะเผ็ดไหมพี่เดีย เอาไหม แบบนี้เอาไหม อันนี้กิ๊บทำตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วจ้ะลูกเอ้ย ขนมจีนกินรอบสอง <laughs> รอบเย็น นี่ทำให้โรเบิร์ตกับบีเดียไก่ แต่นี่กินขนมจีนกับแม่อีกแล้ว โอ้ป้าปาไก่ <laughs> โซเล็กเหรอ
Papa gaat nog wat water pakken.
อืม วัด
Lekker. Oeh, heet heel veel, Lydia. Goh. Zoveel.
ทั้งข้าวทั้งน้ำหมดจะหิว <laughs> เลิกงานมา
Heb je vandaag nog geen eten gehad?
เออ
Eerste keer.
อันนี้ก็โอ้โหหมดอีกแล้วกลับมาหมดเลยทีนี้ บิเดียกินเก่งกว่ามะมาอีกค่ะสาม สามกระจับไปแล้วค่ะเนี่ย อืม ป๊าด โอ้โหบิเดีย เสเอฟเมียได้ไหม
Niet normaal.
เออไม่ธรรมดาเลยลูก เดี๋ยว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 ป๊าด อืมยังมีไหม
Yummy.
ยังมี อืม เอาอีกไหม พอแล้วเหรอมั้งลูกสามนี่แล้วสามรอบแล้ว กินเก่งเถอะวะ
เอา เอา
พาดเอาอีกจ้ะจริงเดี๋ยวบิเดีย
นิดเดียว
มันจะดีเหรอลูก ไม่เคยเห็นบิเดียกิน เยอะขนาดนี้เอาแบ่ง
เค
แบ่งกันแบ่งกันเราแบ่งกัน
ก็แบ่งกัน
อืมแบ่งกันกับมาม่า
ป๊าป๊าแบ่งกันได้ไหม
ป๊าป๊าไม่กิน ป๊าป๊าไม่ชอบเส้นขนมจีน ป๊าป๊า wil niet ป๊าป๊า eet niet
น้ำยา
<laughs> น้ำเปล่า
Sorry.
<laughs> sorry ทำไม sorry เลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้ว Sorry is so yummy.
มาม่า sorry ภาษาอังกฤษเลย
เอาภาษาอังกฤษก็ sorry นั่นแล้ว
Sorry.
มามา
มาม่าพูดภาษาอังกฤษเลย
อุ้ยตูดภาษาอังกฤษอะไรป๊าป๊า what is ก้น Engels?
เธอ
In Engels what is
เอ่อ water
bottom?
Bottom, bottom,
water
Bottom.
bottom.
water
Heel goed. ป้าดเก่งจังเลยใคร
water.
Ik dacht dat ze zei bottle.
สอน Bottom.
Flesje, bottom.
โอ้เก่งจังเลย ตูด
Heb je dat geleerd?
ตูดภาษาอังกฤษว่ายังไงบิเดีย <laughs> ไม่เก่งจังใครสอนนี่
หนู
หนูสอนป้าดไปดูในไหนมา โอ้ย
Oeh. Uh. Bottom.
Heel goed เนาะ
Hm.
สมองดีมากค่ะเด็กสามคน อืม เดี๋ยวโตค่อยกินน้ำขนมจีน น้ำขนมจีนไม่ค่อยชอบกินค่ะน้องเบียร์ชอบกินแต่กับน้ำปลาอืมโอ้ แม่สงสัยแม่จะทำไม่อร่อย <laughs> ไม่แสบ อืม กระดาษป่ะป่ะเป๊ะป่ะ ปะเปีย ฮะ เออ กับป้าป่านี่พอพี่เดียว อะลูกอ่ะ ป๊าดหิวหนักมาจากไหนนี่ Zo honger. Je hebt zoveel trek jij.
Ik zei al, vandaag niks gegeten.
หิวหนักมาทางจากทางไหนคะเนี่ยมาจากไหนนี่ กินขนมปังก็เยอะเยอะค่ะ ขนมปังตอนเที่ยงสี่แผ่นยังกับผู้ใหญ่
Zit vol.
ตอนเช้าสองถึงสามแผ่นเที่ยงสี่แผ่นผลไม้อีกค่ะ ตอนบ่ายอีกมีตอนช่วงบ่ายอีกผลไม้ เย็นอีกค่ะเนี่ย กินเยอะมาก
Moet je wel goed eten voor school.
<laughs> ป๊าบอกว่าหนูอยากกินแบบ Goed voor school เบียร์ให้เรียนหนังสือเก่งๆเลย กินเยอะ
อ๋อ
ๆอืม
กล้องส่องทางไกลอยู่
Moet je,
ไหม
Bidia vroeg naar bed.
อื
Morgen vroeg wakker.
ม รีบไปนอนป๊าป๊าบอกแล้วก็รีบตื่นไปโรงเรียน
Na eten verhaal te lezen.
<laughs> ป๊าป๊าคานเม่
Even bed en Unnie kijken.
กินข้าวเสร็จป๊าป๊าบอกว่าให้อาบน้ำไปอ่านนิทานนอนเลยค่ะ <laughs> เออบิเดียเตรียมตัวไปโรงเรียนนะ
Maar ik heb Bidia nog wat beloofd.
อืมโหเดี๋ยวป๊าป๊าพาไป
Ja, na het eten.
อ่าน ยิบเอ็นยันนะก็
Nee, ze vroeg mij een snoepje. Ik zei na het eten krijg je een snoepje.
โอ้ป๊าป๊าสัญญาจะให้อะไรนะ ขนม โอ้ยหลังกินข้าวเสร็จได้กินขนม สัญญาต้องเป็นสัญญาใช่ไหมป้าอยากให้สนุกจ้ะไป
Papa mag ik van de ขอเอาขอเอากล้องส่องทางไกล
อยากได้กล้องสองทางไกลค่ะป๊าป๊าอีกวิวแปะใกล้กันเห็นปะ
We kijken hebben.
Een verrekijker?
อย่า
Ja, zo met dat hier.
โจ้ส่องไปทางนี้เหรอ
Misschien heeft papa nog wel eentje voor jou.
โอ้ป๊าป๊าเฮบอกนกเอ็น
Mag weer
ป๊าป๊ามีหนึ่งอัน
Ik moet
uitvliegen?
ค่ะบอกว่า
even kijken.
Kijken hier in de vogel.
In the vogel
Zo?
เอาไปมอง
Ja!
เอาไปดูนก
Yay!
อืม
Zie je, dat is papa zijn verrekijker.
อืมอืม
Die die
ปลั๊กอ้อแต่
Papa.
Hé, wie zie ik? Bidia? Wat is dat voor een Bidia? Een vogel?
อยากได้อืม
<laughs>
อยากได้กล้องส่องทางไกลจ้ะ
Een Bidia-vogel.
ไม่รู้จะไปส่องดูอะไร ไปส่องไปประเทศไทยจะเห็นไหม
ยัง จะเห็นอยู่
เดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ เอฟเอ็นบ๊ายบายเซคันโอ้โห กินขนมจีนไป
Bye bye.
หมดไปสี่กระจับเลยค่ะ อืมสี่รอบ
Heb je de buik al vol?
เก่งมากเลย ท้องนี่แล้ว
Heel weinig gegeten, Bidia.
โอ้พอแล้วโอ้จะกินข้าวอีก โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ หิวมาก <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบาย
Ciao.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
Oeh.
ยยิ้มหวานด้วยลูกยิ้มหวาน
Rustig, rustig, zachtjes, zachtjes, zachtjes.
ส่งจุ๊บจุ๊บ
Zachtjes, zachtjes. Goed zo.
คุโซ โอ้รู้สึกรู้สึ ก
Hoeft niet te gillen, hè? Hey, hey.
เอา
Meisje.